ค่ะสำหรับรายวิชาประวัติศาสตร์นะคะ ของเราได้มาถึงในหน่วยการเรียนรู้ที่สองแล้วนะคะ จะเป็นในเรื่องของการสร้างอารยธรรมโอ้และยิ่งใหญ่มากเลยนะคะ อารยธรรมหมายถึงอะไรเรามาดูกันก่อนนะคะ ชื่อมันแลดูยิ่งใหญ่มากเลยนะคะ อารยธรรมนะคะก็คือจะหมายถึงวัฒนธรรมนะคะ ที่มีการพัฒนาจนถึงขั้นสูงเลยนะคะ ทั้งทางด้านวัตถุและจิตใจนะคะทำให้สามารถเนี่ยเสริมสร้างนะคะคุณภาพชีวิตให้มีความเจริญรุ่งเรืองได้นะคะ แล้วก็แผ่ขยายเจริญนะคะ ไปยังดินแดนต่างๆได้อีกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทางด้านศิลปวัฒนธรรม ภาษา ศาสนา อาหารและการแต่งกายเนาะสำหรับประเทศไทยนะคะ เราก็จะรับนะคะอารยธรรมต่างๆนะคะ เข้ามาเหมือนกันเนาะเรามาดูอันแรกนะคะ ก็คืออารยธรรมอินเดียอ๋ออารยธรรมอินเดียโอ้พอพูดถึงอินเดียปุ๊บครูนึกถึงพวกเอ่อนึกถึงอันนี้เลยพาหุรัตที่อยู่กรุงเทพนะคะ ลักษณะของเขาเด่นชัดมากอาหาร ค่อยมาดู มาดูกันเนาะโอ้โห อารยธรรมอินเดียนะคะ การเข้ามาของอารยธรรมอินเดียในดินแดนไทยนะคะ และภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็คือเรานั่นเองนะคะ ประเทศไทยเนาะ การติดต่อสัมพันธ์ระหว่างผู้คนในดินแดนไทยนะคะ แล้วก็ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กับชาวอินเดียนะคะ มีมาตั้งแต่สมัยโอ้โหนานมาแล้วอะค่ะ จนทำให้เราเนี่ยมีหลักฐานเรื่องราวต่างๆนะคะ เกี่ยวกับการติดต่อของอินเดียเนาะในดินแดนของเรานะคะ หลักฐานด้านอินเดียที่กล่าวถึงดินแดนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนาะที่ปรากฏอยู่แล้วเป็นวรรณกรรมด้วยที่สำคัญเลยนะคะ มาดูกันที่วรรณกรรม วรรณกรรมจะเป็นเรื่องของรามเกียรติ์นะคะ นิทานชาดกนะคะ ซึ่งบางตอนนะคะก็ได้กล่าวถึงเรื่องราวเกี่ยวกับการเดินเรือนะคะ จากอินเดียมาถึงสุวรรณภูมินะคะ ซึ่งเป็นดินแดนแห่งทองคำนะคะ นอกจากนี้เนาะยังมีศิลาจารึกนะคะ แล้วก็ ซึ่งนะคะศิลาจารึกนี้นะคะจะเป็นของพระเจ้าอาโศกมหาราชเนาะซึ่งทำให้ทราบว่านะคะ พระเจ้าอาโศกมหาราชนะทรงส่งคณะทูตนะคะออกเดินทางไปเผยแพร่นะคะหรือเผยแผ่พระพุทธศาสนาเนาะยังดินแดนสุวรรณภูมินะคะก็คือ ถ้าหนูดูในเรื่องของอะไรนะแม่การะเกดเนาะโป๊ปใช่ไหมโป๊ปธนวัฒน์ใช่ไหมคะเป็นคณะทูตถูกต้องไหมเป็นคณะทูตไปเผยแผ่นะคะศาสนาเนาะนะคะอันนี้ก็คือจะเป็นถ้าถือว่านะคะก็คือจะเป็นเรื่องราวเนาะที่ถูกนำมาทำเป็นละครที่เข้าถึงนะ คือเอ่อรุ่นเนาะไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็สามารถเข้าถึงได้นะได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์ด้วยนะคะอินเดียนะคะก็คือจะเหมือนกับที่นางเอกเนาะ นางเอกแม่การะเกดใช่ไหมแม่การะเกดนะคะไปตลาดไปซื้อผ้าใช่ไหมคะก็จะมีเรื่องของผ้าของชาวทางด้านอินเดียเนี่ยมาอยู่ด้วยนะคะก็จะเป็นเรื่องราวนี้อยู่เหมือนกันเนาะหลักฐานนะคะที่ค้นพบนะคะในไทยและดินแดนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะก็ยังเป็นพวกเครื่องแก้วลูกปัดเครื่องประดับรูปสิงห์นะคะที่ทำจากหินเนาะตะเกียงโรมันนะคะ นอกจากนี้ยังพบนะคะจารึกต่างๆนะคะที่ใช้ภาษาสันสกฤตนะคะแล้วก็ภาษาอื่นนะคะที่ใช้ในอินเดียด้วยแสดงว่าภาษาสันสกฤตเราก็นำของอินเดียมาใช้นะอ่าบุคคลนะคะที่มีความสำคัญเลยนะคะมีบทบาทสำคัญในการเผยแผ่อารยธรรมอินเดียเข้ามาในดินแดนไทยนะคะก็คือพ่อค้าที่เข้ามาค้าขายสินค้านะคะพราหมณ์นะคะที่เข้ามาทำงานในราชสำนักนะคะแล้วก็พระสงฆ์นะคะที่เข้ามาเผยแผ่นะพระพุทธศาสนานะโดยใช้เส้นทางน้ำนะคะแล้วก็เส้นทางบกเนาะ ในแผนที่นี้นะคะเขาก็จะมีขีดเขียนนะคะเส้นสีแดงๆนะคะก็คือถ้าเส้นสีทึบก็คือเส้นทางหลักเนาะเส้นสีปะปะสีแดงปะปะคือเส้นทางรองนะคะ แล้วก็ที่เป็นน้ำทะเลสีฟ้านะคะก็จะเป็นพวกอ่างเก็บน้ำทะเลสาบอะไรอย่างนี้นะคะเนี่ยค่ะก็คือจะเป็นเส้นทางเนาะที่ผมบอกนะคะว่าอินเดียนะคะได้ติดต่อกับเรานะคะมาดูนะคะอิทธิพลนะคะของอารยธรรมอินเดียที่ส่งผลต่อคนไทยเลยนะคะที่คนไทยนำเข้ามานะคะหนึ่งเลยศาสนา ศาสนาเรานะคะก็คือจะเป็นในเรื่องของชาวอินเดียเนาะนำมาเผยแผ่ในภูมิภาคเอเชียนะคะก็คือจะเป็นศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะคะแล้วก็พระพุทธศาสนานะคะที่ให้คำสั่งสอนทำพิธีกรรมต่างๆทางศาสนาและเป็นประเพณีต่างๆที่เกี่ยวกับศาสนาทั้งสอง